ผมคิดว่าผมน่าจะสร้างบ้านตรงนี้แหละแอบไว้ใต้ snow powder ฐานทัพลับไง ไหนตรงไหนมันลงไปได้บ้างวะ เฮ้ย เอาล่ะหลังจากที่ผมลงไปใน snow powder แล้วมันก็ดูดผมลงมาแล้วผมกำลังจะตกลาวา ผมเลยใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะตอนนี้ขอบจอผมนั้นเย็นแล้วถ้าผมตกลาวาไปผมจะฆ่าอย่างนั้นก็ก็เหี้ยแล้วกูจะตายด้วยแหละ เออ ก็อยากให้ทุกคนนะช่วยกดติดตามกันด้วย ถึงมันจะไม่เกี่ยวในการคำนวณครั้งนี้แต่ก็ช่วยกดกันด้วยนะครับผมจะได้ถึงหมื่น sub ไวๆนะครับ หลังจากนั้นผมก็เลยมองหาของในตัวของผม ใช่บนตรงนั้นมันมี ยากันไฟ ผมเลย จะหยิบยากันไฟขึ้นมาแล้วปาลงไปผมจะรอดอย่างแน่นอน
ชิบหายแล้วกู
เอาล่ะหลังจากที่ผมคำนวณมาสดิบดี แต่ยาที่ผมคิดว่าเป็นยากันไฟ ที่ผมได้มาจากรูพอร์ทัลนั้น มันเป็นยา strength ซึ่งมันสีคล้ายๆกันนั่นแหละมันไม่เป็นไรหรอก แต่ผมว่าถ้าผมปาไปยังไงผมก็ไม่รอดผมเลยพยายามที่จะว่ายขึ้นฝั่ง แต่ผมได้เกิดอาการอาการหนึ่งซึ่งเรียกว่าอาการแหลกผมเลยรู้ว่านี่แหละที่ตายของผม ช่วยกดติดตามด้วย